ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีเชิญธงกีฬาสีลงจากยอดเสานะครับนักกีฬาทั้งหมดตรง นักกีฬากลับเข้าประจำ บ้านเลยครับนักกีฬาทั้งหมดกำลังหัน ทั้งหมดหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ เชิญทุกท่านนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหาพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทั้งหมดตรง